พัทยามีแอร์บัสนะจ๊ะแต่แหลมชาดแหลมสิงห์พ่อล่อรถบัสเลยจ้า บัสเหมือนกันด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันบนรถบัสชิวๆจ้า
Love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังๆข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง มง มง รูปหล่ออย่างพี่ อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆ สเปคฝรั่ง ไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้า ถ้าถืกใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้นวิน